สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์แนวล้างแค้นสุดโหดจากประเทศออสเตรเลีย จะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ ซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวที่ว่าถึงพ่อและลูกสาวตัวเล็กวัย8ขวบของเขา ที่ถูกลักพาตัวหายออกจากบ้านไปนานหลายวัน ซึ่งหลังจากนั้นพวกตำรวจได้พบศพของเธอนอนตายขึ้นอืดอยู่บนชายหาด ด้วยสภาพที่สุดแสนจะน่าเวทนา พวกตำรวจสันนิษฐานว่าเธอนั้นถูกทรมานอยู่นานหลายวันจนขาดใจตาย จากนั้นฆาตกรก็ได้นำร่างของเธอนั้นมาฝังที่ชายหาดแห่งนี้ สร้างความเจ็บปวดใจให้กับผู้เป็นพ่ออย่างถึงที่สุด จนไม่อาจสามารถทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้เลย ซึ่งเขาได้สาบานว่าจะตามล่าฆาตกรคนนี้ และให้มันได้ชดใช้ในสิ่งที่ได้ทำลงไปกับลูกสาวของเขาสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า Daddy Little Girl ตัวหนังเปิดฉากแรกออกมา เราก็จะได้เห็นภาพหญิงสาวคนหนึ่งที่ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด แต่มันก็ซ่อนเร้นไปด้วยความสุข ซึ่งหญิงสาวคนนั้นได้คลอดลูกสาวที่แสนน่ารักน่าเอ็นดู และแสดงความยินดีกับชายหนุ่มที่ยืนเคียงข้างเธอ ทั้งคู่เป็นสามีภรรยากัน โดยที่ฝ่ายสามีมีชื่อว่าดิเรก และภรรยาที่ชื่อว่าสเตซี่ พวกเขาได้กำเนิดนางฟ้าตัวน้อยๆและตั้งชื่อเธอว่าจอร์เจีย แต่หลังจากนั้นไม่นานสภาพครอบครัวของสามีภรรยาคู่นี้ก็เริ่มระหองระแหงกัน ดีเรกฝ่ายสามีนั้นทำงานเป็นช่างซ่อมกระดานโต้คลื่นเพื่อหาเงินมาเลี้ยงจุนเจือครอบครัวของเขา แต่ในภายหลังจากที่จอร์เจียถือกำเนิดขึ้นมา ความสัมพันธ์ในครอบครัวและรวมไปถึงสถานะการเงินก็เริ่มมีปัญหา มันจึงเป็นจุดเริ่มต้นของความร้าวฉาน จนทั้งสองคนต้องตัดสินใจแยกบ้านกันอยู่ โดยที่พวกเขาได้ตกลงกันเอาไว้ว่า วันไหนใครจะรับหน้าที่เลี้ยงดูจอร์เจีย และถึงแม้พวกเขาทั้งสองคนจะรู้ว่า การแยกทางกันนั้นไม่ใช่เรื่องที่ดี แต่ทั้งสองคนก็เข้าใจและพยายามประคับประคองคำว่าครอบครัวให้ไปต่อให้ได้ไกลที่สุด จวบจนช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตก็ได้มาเยือนคนทั้งคู่ ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่ดีเรกได้ตัดสินใจไปส่งจอร์เจียลูกสาวของเขา ที่บ้านของสเตซี่ ดีเรกได้บังเอิญสังเกตเห็นว่าที่หน้าต่างห้องนอนของจอร์เจียนั้น มันเสียหายและชำรุดอยู่ เขาจึงได้เอ่ยปากบอกสเตซี่ว่าให้ซ่อมแซมมันซะ เพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกสาว ถ้าไม่เช่นนั้นเขาจะเป็นคนซ่อมมันเอง แต่สเตซี่กลับปฏิเสธคำขอร้องของดีเรก นอกจากจะไม่ยอมซ่อมแซมหน้าต่างแล้ว เธอยังไม่ยอมให้ดีเรกเข้าไปภายในบ้านอีกด้วย ด้วยความที่ดีเรกไม่อยากจะทะเลาะกับเธอ เขาจึงได้ยอมขับรถจากไปแต่โดยดี ก่อนที่ค่ำคืนอันเลวร้ายจะได้เกิดขึ้น เมื่อมีสายเรียกเข้าจากสเตซี่ได้โทรเข้ามาหาดีเรกว่าจอร์เจียหายไป ดีเรกที่ได้ยินแบบนั้นจึงรู้สึกเป็นห่วงและกังวลใจเป็นอย่างมาก เขาจึงได้รีบขับรถมุ่งหน้าไปยังบ้านของสเตซี่ทันที และเมื่อไปถึงดีเรกก็ได้พบกับตำรวจหน่วยสืบสวน พร้อมกับพวกเพื่อนบ้านที่มายืนมุงอยู่ที่หน้าบ้านของสเตซี่ เจ้าหน้าที่แฮร์ริสนักสืบเจ้าของคดีได้บอกกับดีเรกว่าคนร้ายได้บุกเข้ามาลักพาตัวเธอออกไปทางหน้าต่างห้องนอนของจอร์เจียและเมื่อดีเรกได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้สึกโมโหเป็นอย่างมากเพราะเขาเคยบอกเรื่องหน้าต่างห้องนอนของจอร์เจียให้กับสเตซี่ฟังไปแล้วแต่เธอกลับเพิกเฉยและไม่ยอมซ่อมแซมมันจนเป็นเหตุให้จอร์เจียนั้นถูกลักพาตัวไป ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามตามหาตัวจอร์เจียสาวน้อยผู้โชคร้ายที่ถูกโจรลักพาตัวไปวันเวลาได้ผ่านไปวันแล้ววันเล่าพวกเขาก็ไม่สามารถตามหาตัวจอร์เจียได้พบจนกระทั่งมีคนพบศพของเธอถูกฝังเอาไว้ที่ชายหาดด้วยสภาพที่สุดแสนจะน่าเวทนาซึ่งพวกตำรวจสันนิษฐานว่าเธอถูกทรมานและถูกย่ำยีจนตายก่อนที่ตัวของฆาตกรนั้นจะได้นำร่างของเธอเอามาฝังไว้ที่ชายหาดแห่งนี้สร้างความปวดร้าวให้กับหัวใจคนเป็นพ่ออย่างถึงที่สุด วันเวลาผ่านไป6 เดือนพวกตำรวจก็ยังคงมืดแปดด้านกับคนร้ายและคดีนี้เพราะฆาตกรไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลยซึ่งมันดูแตกต่างจากฆาตกรคนอื่นๆแต่ฆาตกรคนนี้นั้นกลับเก่งอย่างเหลือเชื่อจนเหมือนกับว่ามันเป็นคนใกล้ตัวของคู่สามีภรรยาคู่นี้ที่รู้ถึงพฤติกรรมและวิถีชีวิตของพวกเขา ภาพที่ได้ตัดกลับมาที่ทอมมี่ลูกพี่ลูกน้องของดีเรกที่รู้สึกเป็นห่วงเป็นใยในตัวของพี่ชายภายหลังจากที่ต้องสูญเสียลูกสาวไปดีเรกก็ลาออกจากงานและต้องจมดิ่งอยู่กับความเศร้าทอมมี่จึงได้ตัดสินใจชักชวนดีเรกให้มาร่วมงานปาร์ตี้ ถึงแม้ภายในจิตใจของเขานั้นรู้สึกว่าจะไม่อยากไปแต่ก็ไม่อาจปฏิเสธคำขอร้องของทอมมี่ได้ ตกกลางคืนวันนั้นดีเรกได้มาร่วมงานปาร์ตี้และได้มาพูดคุยสังสรรค์อยู่กับเพื่อนๆก่อนที่เขาจะต้องขอตัวไปนอนพักผ่อนที่ห้องของทอมมี่เพราะยังคงทำใจไม่ได้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ยังไม่ทันที่ดีเรกจะได้หลับสนิทสายตาของเขาก็ได้เหลือบไปเห็นกล้องวิดีโอแอบถ่ายที่ถูกตั้งเอาไว้ในห้องนอนและรวมไปถึงห้องน้ำก็ด้วยทำไมทอมมี่ถึงได้มีอุปกรณ์พวกนี้อยู่ภายในห้องนอนของตัวเอง และด้วยความรู้สึกสงสัยนี้ดีเรกจึงได้ตัดสินใจรื้อค้นสิ่งของจากลิ้นชักของทอมมี่จนได้พบกับไดอารี่เล่มหนึ่งที่ทอมมี่ได้บันทึกข้อความอะไรบางอย่างเอาไว้ดีเรกจึงได้ขโมยไดอารี่เล่มนั้นออกมาที่บ้านของเขาด้วย และเมื่อดีเรกได้อ่านข้อความที่ถูกบันทึกเอาไว้ในไดอารี่เขาถึงกับต้องร้องไห้ออกมาแทบขาดใจเพราะในนั้นได้เขียนบรรยายเรื่องราวเกี่ยวกับทอมมี่ที่ได้กระทำต่อจอร์เจีย ในบันทึกของทอมมี่นั้นได้เขียนบรรยายเอาไว้ว่ามันเป็นวันที่โคตรจะห่วยแตกดีเรกเอาแต่ยืนบ่นฉันอยู่ได้ฉันต้องหาวิธีระบายความเครียดสักหน่อยซึ่งนั่นก็คือการลักพาตัวจอร์เจียลูกสาวของดีเรกไปนั่นเอง ภายในไดอารี่เล่มนั้นเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมและการกระทำอันสุดแสนจะโรคจิตของทอมมี่ในบันทึกเล่มนั้นได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับจอร์เจียเอาไว้ว่ามันได้กระทำย่ำยีเธอและทรมานเธอไปทีละวันก่อนที่จะบันทึกเรื่องราวทุกอย่างเอาไว้ภายในไดอารี่เล่มนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทอมมี่ได้ทำลงไปได้ถูกถ่ายทอดผ่านตัวอักษรซึ่งในตอนนี้คนที่ได้รับความรู้สึกนั้นก็มีแต่ดีเรก จนถึงเช้าวันรุ่งขึ้นดีเรกได้ยืนถือสมุดบันทึกของทอมมี่อยู่ที่หน้าสถานีตำรวจในตอนนี้เขากำลังชั่งใจเอาไว้ว่าระหว่างกฎหมายที่เรียกว่าความยุติธรรมกับการล้างแค้นให้สาสมอะไรคือสิ่งที่เขาต้องการกันแน่ ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วดีเล็กก็เลือกทางของเขาเอง โดยการตระเตรียมห้องลับชั้นใต้ดินของบ้าน เพื่อที่จะใช้มันสำหรับการล้างแค้น จากนั้นเขาก็เริ่มต้นศึกษาตำราการทรมานมนุษย์ แล้วเดินออกไปเลือกซื้ออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการทรมาน หลากหลายชนิดมาเก็บรวบรวมไว้ภายในบ้าน ก่อนที่เขาจะหาจังหวะหลอกล่อตัวฆาตกรอย่างทอมมี่ให้มาดื่มที่บ้านของตัวเอง และเมื่อทอมมี่เดินทางมาถึง ดีเรกก็ได้ยกเหล้าให้ทอมมี่ดื่ม ซึ่งภายในขวดเหล้าอันนั้น มียานอนหลับผสมอยู่ด้วย ไม่นานทอมมี่ก็เริ่มมีอาการมึนหัว และเขาก็สลบไป หลังจากที่ได้สติกลับคืนมา ทอมมี่ก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก เพราะในตอนนี้นั้นเขาได้นอนอยู่บนเตียง และถูกล็อกด้วยเหล็กและน็อตอย่างหนาแน่น ไม่หนำซ้ำทอมมี่ยังรู้สึกได้ว่าตัวของเขาเองนั้นไม่สามารถส่งเสียงร้องออกมาได้ เพราะถูกเจาะที่ลำคอด้วยเหล็กแหลม ดีเรกได้เข้ามาพูดคุยกับทอมมี่เพื่อให้เขายอมรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่าจอร์เจียใช่ไหม ซึ่งทอมมี่ก็ยอมรับและเอ่ยปากขอโทษดีเรกที่เป็นคนทำแบบนั้นลงไป แต่การสารภาพของทอมมี่นั้นกลับทำให้ดีเรกรู้สึกโกรธแค้นไปมากยิ่งกว่าเดิม เขาได้เริ่มบรรเลงความแค้นของตัวเอง ลงบนร่างกายของทอมมี่ด้วยการตัดนิ้วมือของเขาออกมาทีละนิ้ว จนทอมมี่ต้องร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดทรมาน แต่นั่นก็ยังไม่สาแก่ใจ ดีเรกจึงได้ใช้สิ่วตอกเข้าไปที่หัวเข่าของทอมมี่ จนทำให้ทอมมี่ถึงกับต้องกรีดร้องออกมาแทบจะขาดใจก่อนที่เขาจะสลบไปในที่สุด แต่ดีเรกนั้นก็ยังไม่ยอมหยุด เพราะนี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น ความแค้นภายในใจของเขายังมีมากมายมากกว่านี้ หลังจากที่รักษาบาดแผลให้กับทอมมี่แล้ว ดีเล็กได้พยายามทำให้เขาฟื้นขึ้นมา โดยการให้เขาสูดดมแอมโมเนีย และเมื่อทอมมี่ได้สติกลับคืนมา ดีเล็กก็เริ่มต้นการทรมานของเขาต่อไป ซึ่งในครั้งนี้เขาได้ใช้เหล็กมาบีบเข้าที่หัวเข่าของทอมมี่ จนมันแตกและหลุดออกมาจากเบ้า ทอมมี่ร้องโหยหวนออกมาด้วยความเจ็บปวด เหมือนกับสัตว์ที่กำลังจะถูกเชือด ก่อนที่ดีเรกนั้นจะใช้ค้อนทุบเข้าไปที่มือและขาของทอมมี่ และได้นั่งอ่านสมุดบันทึกให้ทอมมี่ฟัง ว่าทอมมี่เคยได้ทำอะไรลงไปกับลูกสาวของเขา แต่ยิ่งดีเรกอ่านมากเท่าไหร่ น้ำตาของความเป็นพ่อก็ยิ่งไหลออกมามากเท่านั้น เขารู้สึกเสียใจและยิ่งโกรธแค้นทอมมี่มากขึ้นไปอีก เขาจึงได้เดินไปหมุนเหล็กแหลมที่ติดอยู่กับหัวของทอมมี่ ให้มันขยับแน่นขึ้น จนเหล็กแทงทะลุกะโหลกของทอมมี่ ก่อนที่ดีเรกจะพักเอาไว้แค่นั้น และหันมาใช้คีมถอนฟันทุกซี่ของทอมมี่ออกมา ทอมมี่ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด และพยายามร้องขอชีวิตกับดีเรก แต่ดีเรกนั้นก็ไม่ยอมหยุด และได้นำเครื่องมือมาตัดแขนทอมมี่ออกหนึ่งข้าง การทรมานของดีเรกนั้นถูกขัดจังหวะโดยโคเพื่อนสนิทของดีเรกอีกคนที่ได้แวะมาเยี่ยมดีเรกพอดี ดีเรกจึงตัดสินใจพาโคมาที่ห้องใต้ดินของเขา เพื่อให้โคได้ดูหน้าไอ้ฆาตกรโรคจิตที่มันพรากจอร์เจียไปจากเขา และเมื่อโคได้เห็นภาพที่น่าอเนจอนาถของทอมมี่ โคจึงบอกกับดีเรกว่าพวกเราต้องเรียกรถพยาบาลโดยด่วน ดีเรกจึงได้พูดกับโคว่าฉันไม่อยากให้นายยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก่อนที่ดีเรกจะสั่งให้โคออกไป และขอให้โคช่วยโทรไปลากับครอบครัวให้เขาด้วย โครีบวิ่งออกจากบ้านด้วยความหวาดกลัว พร้อมกับโทรไปแจ้งพวกตำรวจ เกี่ยวกับสิ่งที่เขาได้เห็นภายในบ้านของดีเรก ดีเร็กที่รู้ดีอยู่แล้วว่าเวลาสุดท้ายของเขามาถึงแล้ว เขาจึงได้ตัดสินใจพยายามใช้กรรไกรตัดหญ้าแทงลงไปบนตัวของทอมมี่เพื่อให้เขาขาดใจตาย แต่เมื่อดีเล็กเหลือบไปมองสภาพของทอมมี่แล้ว เขาจึงคิดว่าหากปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป ยังไงซะทอมมี่ก็ไม่มีทางรอด และมันเป็นหนทางที่จะทำให้ทอมมี่นั้นทรมานกว่า ดีกว่าปล่อยให้มันตายสบายตั้งแต่ตอนนี้ ดีเล็กจึงตัดสินใจไม่แทงทอมมี่ และปล่อยให้มันทนทุกข์ทรมาน กับบาดแผลแสนสาหัสไปทั่วทั้งร่างกาย ดีเร็กได้เดินขึ้นมาจากชั้นใต้ดิน และตรงเข้าไปมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาไม่มีทีท่าว่าจะขัดขืนใดๆ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้จับกุมตัวเขา แล้วพาเขาขึ้นรถไปเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ผมบอกเลยนะครับว่าขนาดผมแอดมินอ้วนน้อย ผู้แข็งแกร่งนิดนึง ยังต้องแอบหลบสายตากับบางฉากในภาพยนตร์เรื่องนี้เลย เรียกได้ว่าโหดมาก และอำมหิตแบบสุดๆ ฉากการทรมานในภาพยนตร์เรื่องนี้ เข้าขั้นรุนแรงแบบสุดขั้ว ทรมานเสร็จแล้วก็รักษา รักษาแล้วก็ทรมานอีก ทำซ้ำๆย้ำๆ เพื่อเลี้ยงไข้เอาไว้ ไม่ยอมให้ฆาตกรตายสบาย ทรมานมันให้สาสมในสิ่งที่มันได้ทำลงไป จัดว่าเป็นหนังที่ dark หดหู่ รุนแรงและน่ากลัว และไม่เหมาะสมกับคนรักครอบครัวโดยเด็ดขาด ซึ่งหากใครนะครับที่อยากชมภาพยนตร์เรื่องนี้ หรืออยากท้าทายขีดจำกัดของตัวเอง ผมก็ได้ทำการแปลซับไทย ลงไปในเว็บอ้วนน้อยซอยหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งภายในนั้นนะครับจะมีหนังสยองขวัญสุดโหด หนังหายากที่หาดูไม่ได้ทั่วไปทำการแปลซับไทยเอาไว้ และรวมไปถึงหนังเรื่องอื่นๆ ที่ผมเคยได้เล่าผ่านทางช่องนี้ ทุกๆ เรื่องก็จะถูกรวบรวมเอาไว้ภายในนั้น ยังไงก็ลองตามเข้าไปดูกันครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Daddy Little Girl หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายครับ